ล่าสุดรอยคีนนะครับซึ่งเป็นตำนานแดนกลางของแมนยูเนี่ยก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าเกมนัดต่อไปของโอนาน่าเนี่ยก็จะยังคงมีข้อผิดพลาดทำให้แมนยูเสียประตูแบบง่ายๆเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับเหตุผลสำคัญที่จะทำให้โอนาน่ากลับมาคืออะไรนะครับในมุมมองของรอยคีนเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับรอยคีนครับตำนานแนวรับหรือว่ากองกลางของแมนยูเนี่ยออกมาวิเคราะห์นะครับว่าเกมถัดไปหรืออีกประมาณสัก สองถึงสาม เกมข้างหน้าโอนาน่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมแมนยูณปัจจุบันเนี่ยก็จะยังคงเล่นแบบผิดพลาดทำให้ทีมเนี่ยเสียประตูกันแบบง่ายๆเหมือนอย่างเช่นเคยแต่การเลือกคว้าเดวิด เด เคอากลับมาเข้าสู่ทีมเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ทางออกที่แมนยูเนี่ยจะทำในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านั่นเองนะครับนับตั้งแต่ทางโอนาน่าย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ถูกมองว่าเข้ามาช่วยทีมเอริก เทนฮากให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นจากการเล่นมีการบิวจากแนวรับขึ้นมานะครับแต่ปรากฏว่าโอนาน่าเนี่ยเล่นได้อย่างน่าผิดหวังอยู่ตลอดนะครับทั้งเสียประตูง่ายแล้วก็มีข้อผิดพลาดในการออกบอลแทบจะทุกเกมด้วยนะครับจนถึงตอนนี้ครับแมนยูเนี่ยก็โดนทำประตูไปแล้ว สิบเก้า ลูกด้วยกันนะครับจากการลงสนาม สิบเอ็ด เกมใน สาม รายการซึ่งโอนาน่าลงสนามทุกเกมนะครับและได้มีการเปิดทางให้ผู้รักษาประตูที่เพิ่งซื้อกันเข้ามาอีกหนึ่งรายที่เป็นมือสองก็คือเอาตายบายินเดียเนี่ยได้รับโอกาสแม้แต่เกมเดียวนะครับและจากภาพล่าสุดครับทางเดวิด เด เคอาเนี่ยก็ได้มีการอัพโซเชียลส่วนตัวนะฮะว่าเจ้าตัวเนี่ยอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับแล้วก็มีการไปชมเกมล่าสุดในศึกฟุตบอลทีมหญิงนะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับ เปแอสเช นั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้เกิดกระแสว่าแมนยูเนี่ยอาจจะดึงเดวิด เด เคอากลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามครับรอยคีนไม่เชื่อว่าแมนยูเนี่ยจะแก้ปัญหาด้วยวิธีดังกล่าวนะครับรอยคีนคอมเมนต์ออกมานะครับว่าจริงๆแล้วแมนยูควรที่จะเก็บเดวิด เด เคอาเอาไว้แต่แรกมากกว่าแล้วพวกเขาเนี่ยจะดึงเดวิด เด เคอากลับมาเพื่ออะไรตอนนี้เขาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นไปแล้วนั่นเองนะครับแต่มันก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นที่แมนยูจะดึงกันเข้ามาเขามีการย้ายออกจากทีมไปแล้วแล้วก็เขาเนี่ยก็มีข้อผิดพลาดหลายต่อหลายครั้งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเช่นเดียวกันด้วยซึ่งมันชัดเจนครับว่าโอนาน่ามีช่วงเริ่มต้นที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เรากำลังพูดถึงตำแหน่งที่สำคัญมากๆในสโมสรระดับท็อปนะฮะแล้วก็ผู้รักษาประตูของสโมสรแมนยูก็จำเป็นที่จะต้องมีคุณสมบัติในการรับมือกับข้อผิดพลาดดังกล่าวซึ่งสำหรับโอนาน่าก็มีการพลาดไปแล้วประมาณสัก หกถึงเจ็ดถึงแปด ครั้งได้ที่นำมาซึ่งการเสียประตูมันไม่ใช่การเริ่มต้นที่ดีของเจ้าตัวนะครับแต่ก็ยังมีเวลาอีกมากให้เจ้าตัวเนี่ยกลับมาเข้าสู่ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมได้เราได้เห็นมาแล้วนะครับสำหรับผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ มีการเริ่มต้นที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ แล้วก็กลับมาไม่สำเร็จ ซึ่งผมยังจำได้ครับตอนที่มีการพูดคุยกับโค้ชผู้รักษาประตูหลายๆคนของสโมสร แล้วก็พวกเขาเนี่ยพูดโดยเสมอนะครับว่าคนเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยกับความผิดพลาดมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ประเด็นก็คือคุณเนี่ยจะมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวได้อย่างไร ขณะที่ปีเตอร์ชไมเคิลเองก็ยังมีจังหวะผิดพลาดในยามที่ลงเฝ้าเสาให้กับแมนยูไม่น้อยเหมือนกัน แต่สิ่งที่ปีเตอร์ชไมเคิลทำเนี่ยก็คือพยายามกู้ฟอร์มตัวเองกลับมาฟื้นคืนได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ นี่คือการจัดการปัญหาที่ดีที่สุดในฐานะผู้รักษาประตูนั่นเอง ขณะที่มาร์คชไวเซอร์ครับซึ่งเป็นอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติออสเตรเลียเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าโอนาน่าจะหมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีนะครับหลังจากจบซีซั่นนี้ชไวเซอร์คอมเมนต์ว่าผมนั่งดูโอนาน่ามาก็ไม่น้อยนะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผมรู้ว่าเขาเนี่ยเล่นได้ดีเมื่อปีที่ผ่านมากับอินเตอร์มิลาน แต่ผมเนี่ยมักจะมีการตั้งคำถามอยู่เสมอนะครับว่าผู้รักษาประตูจะต้องเป็นอย่างไร ผมรู้ว่าทางโอนาน่าเนี่ยใช้เท้าได้เก่งมากครับ แต่เขาเนี่ยคุ้นเคยกับการเล่นในลีกที่พวกเขาเนี่ยจะต้องมีการครองเกมอย่างอาแจ็กหรือไม่ก็อินเตอร์มิลาน แล้วก็มีเวลาครองบอลมากกว่า พวกเขาเนี่ยไม่ได้ต้องมาไล่บีบมากนัก ซึ่งเราเคยได้เห็นบราโวมาแล้วนะครับที่เขาเนี่ยเคยมาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ นี่คือผู้รักษาประตูที่ดีมากครับกับการเล่นบอลด้วยเท้า แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็มีปัญหา เพราะว่าในเชิงเทคนิคแล้ว ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะสามารถดึงตัวเองกลับมาจากปัญหาที่ตัวเองกำลังเจอได้หรือไม่ และผมคิดว่าทางเทนฮากเนี่ยเสียงานของเขาไปนะฮะ โอนาน่าก็จะจบไปเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือมีโอกาสโดนเด้งทั้งคู่นะครับ นี่คือมุมมองของมาร์ค ชไวเซอร์แล้วก็รอยคีนก่อนหน้านั้นนะครับที่คอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นของโอนาน่าครับแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับลากันไปก่อนครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ